กรุณาต่อสัตว์และถวายบุญหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อก็สร้างวัด ให้เป็นวัดที่ดีที่สุดสร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด ตลอดการยาวนานมา 40-50 ปีนี้50 ปีแล้ว สร้างมาตลอด แล้วก็ปฏิบัติธรรมมาตลอด ตัวท่านเองปฏิบัติด้วยช่วยคนอื่นปฏิบัติด้วย ดีที่ยิ่งกว่าดีหมายถึงว่าทำความดีแล้วชวนคนอื่นก็ทำความดีด้วย ชั่วที่ยิ่งกว่าชั่วหมายถึงว่าทำความชั่วแล้ว ชวนคนอื่นให้เขาทำความชั่วด้วย ชั่วที่ยิ่งกว่าชั่ว เราก็จะต้องถวายบุญหลวงพ่อเพราะเป็นผู้สร้าง ตัวเราดีได้เพราะหลวงพ่อนั่นเอง เพราะนั้นพระอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นทุกบุญ บุญอะไรก็ทั้งหมดพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุการอย่างยิ่งด้วยเลยนะ
สาธ
เราก็จะรู้คุณและก็ตอบแทนคุณ
ุ
ปฏิบัติตามคำสั่งประพฤติตามคำสอน ประพฤติตามคำสอนปฏิบัติตามคำสั่ง เป็นต้น เรามีโอกาสได้ปรายปรากันมายาวนาน21 ปีแล้ว ในนามชมรมปรายปราบูชาเจดีย์โดยมีอาโกเป็นประธาน แม้ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำท่วมลมพัดล้อมวันโควิด น้ำแห้งแดดออก อากาศหนาว อย่างไรเราก็ มาปล่อยปลากันได้มีอาโกเป็นประธาน ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าของทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็มี Facebook ปัจจุบันก็มี Zoom ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับอาโกอย่างยิ่ง ขอให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมทั้งกลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกท่านและทุกท่านที่กำลังชมอยู่ทั่วทั้งโลกตอนนี้อย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ